ได้เลิกบวชแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมได้ฤกษ์บวชแล้วครับผมก็วันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับผมก็จะมีวันที่ 9 เป็นวันปลงผมแล้วก็วันที่ 10 ธันวาจะเป็นวันที่บวชจริงๆนะก็อยากจะขอบวชครั้งนี้ให้กับเป็นพระราชกุศลให้ในหลวงด้วยแล้วก็ให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
อันนี้เป็นที่วัดไหนอะไรยังไงคะ
ซึ่งก็คือที่สุพรรณ
เป็นที่วัดโพธารามครับที่บ้านใกล้บ้านของเราที่เราทำบุญเป็นประจำครับ
ระหว่างนี้เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เริ่มท่องบทที่จะทำการขออุปสมบทแล้วนะครับก็เพราะว่าบทก็ยากอยู่แล้วก็ยาวเหมือนกันก็ท่องสะสมไปเรื่อยๆครับ
การตั้งใจ
เริ่มเดินสายลาผู้ใหญ่ยังฮะไก่
ยังครับแต่ว่าวางคิวไว้แล้วครับผมก็คงจะเป็นวันที่ใกล้ใกล้บวชประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ครับ
อืม
อันนี้ตั้งใจบวชนานเท่าไหร่
ตั้งใจบวช15 วันครับก็กะว่าจะตั้งใจแบบ ศึกษาธรรมะจริงจังเลย
ประจ
ก็อาจจะไม่เอาแบบโทรศัพท์หรือว่าสิ่งที่เป็นภายนอกเข้าไปเกี่ยวเลยครับ
ำอยู่ที่วัดเลยหรือว่าจะมีไปแบบว่า
งานจะ
อาจจะไปศึกษาธรรมะที่วัดอื่นด้วยครับก็จะมีวัดที่เราตั้งใจไว้คือวัดที่ใกล้บ้าน5 วันนะแล้วก็มีจังหวัด ในวัดป่าเลไลครับในตัวจังหวัดอีก5 วันแล้วก็จะมาวัดที่เราเคยอาศัยอยู่ที่วัดเลียบสมัยเรียนสวนกุหลาบ6 ปีด้วยกันที่วัดเรียบครับผมอีก5วันสุดท้าย
อย่างคุณพ่อคุณแม่เองว่าไงบ้างคะ
คุณพ่อคุณแม่ดีใจครับคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจแล้วก็แบบ รอคอยวันนี้มานานเพราะว่าเราเองก็อยากจะบอกอยากจะบวชให้เขามาสักพักแล้วพอเราก็มีงานหลายอย่างแล้วก็พอเราเรียนจบแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะสมแล้วก็เลยคิดว่าจะบวชในครั้งนี้ให้พ่อแม่ด้วย
อย่างเรื่องงานเคลียร์ได้ขนาดไหนแล้วคะ
เรื่องงานเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับก็จริงๆแล้ววางแผนมาเป็นปีแล้วแล้วก็บอกผู้ใหญ่มานานแล้วด้วย
อันนี้เราเริ่มระมัดระวังตัวไหมคะเพราะว่าก่อนบวชก็ต้องห้ามขับรถห้ามไปนู่นไปนี่
โอ้ระวังมาทั้งปีแล้วครับเพราะว่าเราเองก็ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นปีเบญจเพสด้วยนะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราอาจจะฟาดเคราะห์ไปในหลายๆครั้งแต่ว่าเราก็พยายามดูแลตัวเองหลายๆด้านเรื่องของใช้ชีวิตต่างๆหรือว่าการทำงานต่างๆก็ดูแลตัวเองมากขึ้น
เราเป็นกังวลไหมครับเพราะว่าคนแบบว่ากังวลว่าแบบก่อนบวชอาจจะแบบมีมารมาผจญอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มีบ้างครับแต่ว่าเราก็ ระวังตัวแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่คิดว่าไม่ประมาทแล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆเรื่องของการเดินทางเรื่องของการทำงานต่างๆก็พยายาม ไม่ใช้ชีวิตเสี่ยงครับผม
เรื่องงานที่เคลียร์คิวไว้ลงตัวหมดแล้วนะไก่
ลงตัวครับเคลียร์คิวมาตั้งแต่ต้นปีแล้วฮะก็บอกผู้ใหญ่มาตลอดแล้วก็ วางแผนหลังจากจบละครเวทีลมหายใจแล้วก็เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าจังหวะเหมาะสมก็หาเวลาให้ผมหน่อยก็เลยได้ฤกษ์
อย่างนี้สาวๆแย่งกันถือหมอนเลยไหมครับ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับจริงๆแล้วเราก็ คือผมไม่แน่ใจว่าสาวๆที่ถือหมอนนี่คือ <laughs> เป็นลางหรือเปล่านะแต่ว่าก็คงจะเป็นพี่สาว
อ๋อ
น้องๆผู้หญิงที่บ้านนะครับเป็นญาติๆถือ
ก็คือน่าจะคนในครอบครัวแทน
ขออนุญาตถามเรื่องหัวใจ
ใช่ครับก็เป็นคนในครอบครัวแทน
ขออนุญาตถามเรื่องความสัมพันธ์กับฐิสานิดนึงค่ะเห็นก่อนหน้านี้น้องบอกว่าห่างกันอีกแล้ว
ครับผม ครับก็ไม่ค่อยได้คุยกันครับแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันอยู่ก็นานๆทีก็ส่งหากันบ้างแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบไม่ค่อยติดต่อกันเท่าไหร่
อย่างเราจะบวชอย่างนี้ได้จะมีการชวนน้องไปอนุโมทนาบุญอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
จริงๆชวนนานแล้วครับชวนนานแล้วก็บอกไว้ตั้งแต่วันที่เราได้ฤกษ์บวชมาก็บอกเขาไว้ว่าถ้าเกิดว่าว่างก็เชิญมาร่วมงานนะอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งนี้
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาดูคิวก่อนอีกทีนึง
ครั้งนี้ห่างกันเพราะว่าปัญหาเดิมเลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่เลยครับเรารู้สึกว่า ด้วยความที่เราไม่ค่อยได้มีอะไรหลายๆอย่างที่จะสามารถเจอกันได้บ่อยๆหรือว่าบางทีพูดคุยกันในเรื่องที่เรา ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบพูดคุยกันทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ไม่จำเป็นต้องคุยกันทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยห่างๆกันนิดหนึ่ง
ครั้งนี้คือยุติในฐานะเป็นคนสนิทแต่ว่ายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมประมาณนั้น
เป็นเพื่อนเหมือนเดิมครับเป็นเพื่อนเหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็ เราก็ยังนานๆทีก็ยังคุยกันได้เหมือนเดิมครับก็ยังส่งหา LINE หากันเรื่อยๆ
แต่ก็ถือว่าแบบมันไม่สามารถเป็นมากกว่านี้ได้แล้วเนาะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยครับนะครับเพราะว่าเราเองก็รู้สึกว่าการเป็นเพื่อนมันดีที่สุดแล้วตอนนี้นะครับสำหรับเราสองคน
แต่เขาก็มองคู่เราอย่างก็คุยอย่างก็ห่างอะไรอย่างงี้เรารู้สึกยังไงบ้างเอ่ยเพราะก่อนหน้านี้ก็มีแบบข่าวอย่างงี้มาตลอด
ก็เข้าใจครับเพราะว่าเราเอง ก็เป็นเพื่อนกันมา6ปีเต็มแล้วนะครับตั้งแต่ผมยังไม่เข้าวงการเป็นเดอะสตาร์ด้วยซ้ำแล้วก็เราเองก็มีฐิสาก็เป็นกำลังใจให้เรามาตลอดนะครับทั้งเรื่องของการทำงานเรื่องของหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยก็ ฐิสาน่ารักมากครับก็ขอบคุณทุกอย่างที่ดูแลกันมาแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันต่อไปผมเองก็ยังหวังดีกับเขายังเป็นห่วงเขาเสมอนะครับแล้วก็มีอะไรก็คุยกันได้อย่างวันเกิดเขาก็อวยพรมาให้เราแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
จริงๆแล้วเป็นเพราะเราหรือว่าเป็นเพราะตัวเขาอะครับ
ที่ต่างคนต่างไม่มีเวลาไม่คุย
จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเพราะใครครับคือเราเองทั้งคู่แล้วก็ happy ในส่วนนี้มากๆอยู่แล้วในส่วนที่เราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะครับแล้วก็มันผมว่ามันยั่งยืนกว่า
แสดงว่าระหว่างนี้ก็เปิดโอกาสถ้าอีกฝ่ายหนึ่งจะมีคนอื่นเข้ามา
ครับผมก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่เขาครับจริงๆเราก็ไม่ได้ปิดกั้นแล้วก็ทั้งตัวผมเองก็ไม่ได้ปิดกั้นทั้งตัวเขาเองก็อยากให้เขาได้เปิดใจครับกับใครที่เข้ามาในชีวิตเขา
ก่อนที่จะตกลงห่างกันนี่คือเรามีการพยายามที่จะแบบว่าให้มันดีขึ้นหรืออะไรก่อนไหม
เราอยู่ด้วยความเป็นเพื่อนกันมา นานมากครับแล้วก็ด้วยความที่เราพอเราตกลงอะไรกันปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าใจกันนะครับก็เลยไม่ได้แบบคิดว่าจะต้อง ทำอะไรให้ มันดูลำบากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่